Altis เข้าใหม่เพื่อนครับ 1.6G ปี 20 เลขไมล์แค่ 41,000 กว่ากิโลขายแค่ 499,000 บาท ใครสนใจคันนี้มาดูกัน คันนี้ทะเบียน 9716 รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะเพื่อนนะ เพื่อนดูนะครับ ในส่วนของคันนี้โคตรเดิม และที่สำคัญไม่มีแกะนะเพื่อนนะนี่ เครื่องยนต์ 1.6 เบนซิน 125 แรงม้าเพื่อนๆดู โอ้โห สวยงามมากบอกเลยเผื่อใครหาอยู่นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อสดก็ดี จัดไปเพื่อนๆนี่ สภาพสมบูรณ์แบบแบบนี้ สีบรอนซ์เงินหรือสีเทานะ สีสวยแบบนี้เพื่อนเอ๋ยโฉมใหม่แล้วนะ มาดูในส่วนของยางยางเป็นปี 25 นะ 2055 R16 แล้วก็ปียางนี่เพื่อนปี 2025 ยางปีนี้เลย คุ้มๆครับเนี่ย เพื่อนๆดูแทบไม่ต้องเก็บงานแล้วนะครับขัดเคลือบสีส่งมอบได้เลย
เพิ่มเติมมาเลยนะเนี่ยว่าการทานน้ำมันเขายังช่วยลดความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมแล้วก็อัลไซเมอร์ช่วยลดการอักเสบของระบบประสาทช่วยเพิ่มสมาธิแล้วก็ความสามารถในการจดจำด้วย
ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ นะครับตะเข็บขาวทุกอย่างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับกระจกพับไฟฟ้า ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำโอ้โห สวยงามมากเพื่อนๆมา
สงสัยแบบนี้พี่ต้องลองกดสั่งมาลองทาน
ดูอันก่อนอื่นเลย
ช่วงนี้พี่ยิ่ง
ขอปิดเสียงมือเครื่องเสียงก่อน
ด้วย
<laughs> เพื่อนๆดูเลขไมล์ครับอยู่ขวามือ 41,316 กิโลเมตร พวงมาลัย multifunction นะครับ ควบคุม ตัวเสียงพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ อยู่ที่พวงมาลัยนะเพื่อนนะ แล้วก็จอจะเป็นจอไม่ใช่เป็นจอ touch screen นะ รุ่นนี้ยังเป็นตัว นะครับ จอ 2 ดินแนวตั้งนะครับ เพื่อนสามารถไป ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของจอ Android ได้นะเพื่อนเนี่ย แอร์เป็นดิจิตอลผสมกับ manual นะเพื่อนนะอนาล็อก แล้วก็เกียร์เพื่อน เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยให้ดู เกียร์ถอยปุ๊บ แล้วก็มาเล่นในส่วนของเกียร์ D มีระบบเกียร์เป็นเกียร์ manual mode ให้นะครับ สังเกตที่ M หมายเลข1ตบ 2 ไม่ได้ ตบ 3 ไม่ได้ เพราะว่ารอบเครื่องเขาอยู่ที่แค่เกียร์1ถ้าเพื่อนๆนะครับ นี่เห็นไหมเลข1นั่นนะครับ เนื่องด้วยรุ่นนี้พวกนี้มันจะเป็นเกียร์ CVT นะเพื่อนนะมันจะไม่กระตุกกระชากนะครับ ขับแล้วก็นุ่มนวลและสิ่งสำคัญคือประหยัดน้ำมันไปอีกเยอะเลยอ่ะกุญแจได้มา 2 ชุดครับคันนี้สวยๆอย่างที่เห็น ตามที่เห็นเลยเพื่อนนะคันนี้มีกล้องบันทึกหน้าแถมไปด้วย นะ กล้องบันทึกหน้าแถมไปด้วยอ่ะมาดูในส่วนของโครงสร้างนิดนึง เห็นไหมเพื่อน ขอดึง ยากมาก ได้ละนี่ครับเพื่อน นี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดไม่ต้องห่วงนี่แหละ รถที่เพื่อนๆเอาไปใช้งานต่อได้แบบสบายสบายในส่วนของคันนี้นะฮะมีคัน เอาง่ายจะบอกว่าแต่ละคันเนี่ยเพื่อนๆซื้อให้ทันเนาะก่อนเนาะในส่วนของรถที่เข้ามาแต่ละชุดแต่ละชุดอย่างที่ผมมาเนี่ยอย่างคันนี้เข้ามาเนี่ยก็ซื้อถ้าเพื่อนๆเห็นแล้ว